เมื่อกี้ผมเข้าไปดูที่แชทเพจนะฮะเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะยังไงฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเพจนี้ที่ผมทำขึ้นมานะฮะเพื่อ ได้ปรึกษานะครับได้พูดคุยนะครับได้แก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างนะฮะเกี่ยวกับแอปพวกนี้นะครับนะที่พวกเราเจอปัญหาแบบนี้กันอยู่นะครับ สำหรับน้องท่านหนึ่งนะฮะที่ผมเข้าไปดูที่แชทเพจนะครับน้องเขา โดนของแฮปปี้ตังนะครับนะท่านใดที่เจอของแฮปปี้ตังอยู่นะฮะลูกย่อยมันเยอะนะครับแล้วก็จะลามไปถึงยอดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สวัสดีค่ะพี่ยุทธนะฮะหนูรบกวนปรึกษาค่ะตอนนี้หนูเป็นหนี้แอปแฮปปี้ตังอยู่ แปดหมื่น นะครับยอดเพิ่มเพราะเคยจ่ายแล้วกดออกมาขยายวนอยู่ในนั้นมันเลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเพิ่งมาเห็นคลิปพี่ยุทธและตั้งใจจะบิดค่ะหนูอยากปรึกษาว่าถ้าหนูกดเอาเงินคืนมาก่อน แล้วค่อยบิดได้ไหมรบกวนพี่ยุทธแนะนำหน่อยค่ะนะครับ เอาเลย นะครับเพราะว่าผมก็เคยบอกแล้วนะครับว่าเราเนี่ยนะเสียไปตั้งเท่าไหร่แล้วเห็นไหมยอดเนี่ยแปดหมื่นนะฮะ รวมดอกแล้วเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะสองหมื่นกว่า โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับสี่หมื่นดอกที่ต้องจ่ายวนกันอยู่แบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะยอดหลักหมื่นอย่าให้ขึ้นไปถึงหลักแสนหลักล้านเลยแล้วกันอย่าให้ถึงนะ นะครับแค่นี้ก็เยอะแล้วครับนะคุณคุณลองมองนะเอ่อเดือนที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คุณเหนื่อยล้าแค่ไหนนะครับที่ต้องมาหาเงินมาจ่ายกับพวกมันเนี่ย นะ ขยายเวลาก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ นะฮะก็ยังดีนะครับที่ได้เจอคลิปผมนะครับเนี่ยตอนนี้ แปดหมื่น นะครับก็ถือซะว่านะครับเราได้เจอกันแล้วกันนะอย่าคิดว่าเจอช้าเกินไปเลยนะครับเรายังมีสิทธิ์ที่จะได้คืนอยู่นะครับ เอามาก่อนนะครับได้เท่าไหร่เท่ากันนะครับแล้วก็บิดให้หมดถ้าได้ทางไลน์ด้วยก็เอามาก่อนนะครับแล้วก็บิดให้หมดนะฮะก็ยังดีนะฮะที่ไม่เสียเยอะจนเกินไปนะครับเอาให้มันเสียน้อยที่สุดนะครับสิ่งที่มันเสียไปแล้วก็เสียแล้วเสียไปนะครับก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนนะฮะที่ราคาแพงของพวกเรานะครับเอาตามนี้นะครับน้องนะฮะเอายอดมาให้หมดก่อนและบิดทีเดียวนะฮะผมผมไม่รู้นะว่าใครจะคอมเมนต์ยังไงนะนะครับว่าผมไม่ได้โลกสวยนะถ้าใครไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคุณจะไม่รู้สึกหรอกนะครับ คนที่เจอเหตุการณ์นี้เท่านั้นเขาถึงจะรู้สึกนะครับว่ามันแย่แค่ไหนนะฮะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะเอายอดนู้นมาโปะแอปนี้ มันถึงเป็นหลายๆแอปหลายๆยอดนะครับตอนนี้เห็นไหมขึ้นเป็นแสนสองแสนสามเนี่ย นะ จาก แปดหมื่น ดูสิฮะ นี่คือมิจฉาชีพนะฮะก็ผมก็ได้แจ้งน้องไปแล้วนะครับว่าบิดซะเอามาก่อนแล้วค่อยบิดนะครับใครจะว่าไงก็ช่างอ่ะไม่รู้อ่ะนะก็ผมถือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหลุดพ้นจากตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุดอย่าเยอะไปกว่านี้เลย หนี้สินข้างนอกอ่ะ คุณก็รู้นี่คุณไปกู้อะไรใครมามั่ง ข้างนอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มันตันไปหมดแล้วนะครับขอให้จบแค่นี้ เอามาให้หมดแล้วบิดเลยครับของแฮปปี้ตัง